เบิ่งหมานอนจ้ะนี่เบิ่งหมานอนเบิ่งนอนสบายคักนอนอยู่ในร่มป๊ายหมาตัวนี้หมาอยู่โรงบาลนี่เบิ่งเพิ่นนอนเบิ่งเพิ่นนอนโกดอุตุอยู่เอ้าเอ้าเอ้าเอ้ยนอนม่วนนอนงันแท้น้อเอ้ยนอนม่วนนอนงันแท้น้อไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำอีดำนอนม่วนนอนงันเนาะน่ะน้อเอ้ยเพิ่นนอนอันนี้ใกล้ๆนี่ก็มีต้นไม้ต้นไรด้วยกันเอ้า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 อืมลุกเบิ่งลุกเบิ่งเอาเอาลุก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 เบิ่งลุกเบิ่งลุกเบิ่งว้ายลุกได้บ่ล่ะว้ายยันออกไปเลยเนี่ยหมาดำหมาดำอืมนอน <laughs> ถ่ายรูปหมา <laughs> นอนสบายแฮงปานหมาคือเขาว่าเดะนี่นอนสบายแฮงปานหมานี่เออพู้นอืมสบายแฮงปานหมาเด้อ เออมาอีกแล้วเนาะอ้าวเจ้าก็สิมาซุมื้อคือเก่าหั้นตั่วหมาดำดำหมาดำถ่ายเอาหมูหมาไปเลยแหละนี่ <laughs> ถ่ายรูปหมูรูปหมาไปเลยนี่
ตื่นแล้วบอก
มันตื่นแล้วติยายมากวนมันลูก <laughs> ยายมากวนมันลูกมันก็เลยตื่นนี่หมาดำนี่มันอยากนอนสบายนี่มันนอนม่วนนอนงันของมันอืมนอนไปเลยถ้าไม่ตื่นก็นอนไปเลยนอนไปเลยถ้าไม่ตื่นก็นอนไปเลยโอ้เพิ่นสบายแฮงเนาะให้อีกตัวหนึ่งเนาะไอ้บางหันเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ทางนั้นไปทางใดล่ะหมาน่ะหมูไปไสหมูไปไสยังบ่เห็นหมูมาเออหมูเพิ่นไปโอ้พี่เด้ตัวหนึ่งขาวๆอยู่พี่อืมตัวนี้ก็มานอนเฝ้าอยากกินหยังนำเพิ่นตินี่เนาะเอ้ยบักลายบักขาวนอนเฝ้าหยังลูกหืออยากกินหยังมานอนเฝ้าเพิ่นนี่ฮะเห็นผู้ใดมานั่งบ่ได้เห็นแนวกินบ่ได้มาเฝ้าเอาอย่างดีขาวด่างด่างขาวเอ้ยอืมจ้องใหญ่เลยจังอยากกินเหลียวเห็นว่าสิได้กินบ่ซั่นน่ะตินี่สองโตมื้อนี้นอนพู้นตัวนั้นนอนสงบเรียบร้อยอืมสงบเรียบร้อยเลยเธอเอ๋ยเธอเอานอนเฝ้าอยู่นี่แหละถ้ากินอยากกินอยากกิน พู้น พู้นตัวหนึ่งนอนอยู่ทางพู้น <laughs> อ่า ทางนี้ขายลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อ ทางนี้ขายลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่ยายมีขายอยู่เด้อจ้าเด้อ มีหลากหลายเด้อจ้าเด้อ ดิจิทัลยายก็มีเด้อ บ่แม่นมีแต่เลขใบเด้อจ้า ดิจิทัลก็มีขาย ขายทุกนะจ้า ตื่นมายามเช้าก็ไปตลาดเช้าแล้วก็หลบมา หลบมาขายอยู่โรงบาลจ้ะ มานั่งขายอยู่หน้าโรงบาลจ้า มานั่งขายอยู่หน้าโรงบาล ห่อข้าวห่อน้ำมากินนำ ข้าวก็เอามา น้ำก็เอามาจ้ะ เอามาไว้กินหมดมื้อ ให้ได้หมดมื้อ สิได้ซื้อบ่หลายนะ ซื้อได้ซื้อน้อยน้อยจ้ะ ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลก์กดแชร์เด้อค่ะ ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ บ่ทันได้